สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ความสุขดีๆวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะปลาคาร์ฟ import จากประเทศญี่ปุ่น โดย Perfect Koi Farm นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ความสุขดีๆ ความสุขที่โคตรดี สวัสดีพี่ต่ายครับ สวัสดีครับ FC ตัวจริงนะครับ พี่ต่ายห่างหายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพมาด้วยนะครับพี่ อันตรายมากๆช่วงนี้นะครับ safety ตัวเองนะครับพี่ นาทีนี้อันตรายมาก บ่อนี้เมื่อเช้ามีปลาไข่นะฮะ เมื่อเช้ามีปลาไข่นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมนะฮะ ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกับที่นี่ฮะ Perfect Koi Farm ขอบคุณพี่ต่ายครับ ขอบคุณครับ ความสุขดีๆ ความสุขที่โคตรดีสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟนะครับผม เห็นไหมฮะ ณ เวลานี้โรคภัยโรคระบาดร้ายแรงมากๆในเมืองไทย แต่วันนี้สำหรับการเลี้ยงปลาไม่ใช่เรื่องยากนะครับ Perfect Koi Farm นำความสุขดีๆมามอบให้ทุกท่านในโลกออนไลน์ในโลกของโซเชียล อยู่บ้านก็มีความสุขกับการเลี้ยงปลาได้ เห็นไหมปลาสวยๆแหวกว่ายอยู่ภายใต้สายน้ำใสๆอย่างนี้โคตรมีความสุขเลยฮะ ความสุขของผมคือการได้นั่งมองปลาเติบโตแข็งแรงขึ้นทุกๆวัน สวยงามขึ้นทุกๆวัน สวยงามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชัดเจนนะครับ Perfect Koi Farm นะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้ นี่ High Quality อีกหนึ่งบ่อ สดๆเลยนะครับ รอให้ขึ้นมาทานอาหารกันสดๆ เนื่องจากตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาทานอาหารของเขานะฮะ ปกติเราจะตั้งเวลาคือเราจะให้อาหารกัน ถ้าเกิดเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะให้กันวันละ 2-3 มื้อนะครับ แต่ช่วงเวลาไลฟ์มันก็เป็นความสุขนะฮะ แต่มันกำหนดเวลาไม่ได้นั่นเอง อยากจะไลฟ์ตั้งนานแล้วนะครับ สวยงามไหมฮะ ชุดนี้ high quality นะครับ เป็นปลาสวย ดูสิฮะคุณภาพ pattern คุณภาพลวดลาย คุณภาพ body นี่เรียกได้ว่า โอ้โห สวยงามจริงเชียว สวยงามจริงเชียว สวยงามมากๆใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวยงามมาก สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับกราบสวัสดีวันแม่นะครับกราบสวัสดีวันแม่ทุกท่านนะครับที่รับชมวันนี้นะฮะรับชมปลาคาร์ฟสวยๆกับเพจ Facebook Perfect Koi Farm นะครับผมนายมิว Perfect Koi Farm เอาความสุขดีๆสำหรับคนที่รักปลาคาร์ฟมาฝากทุกท่านนะฮะช่วงนาทีนี้วิกฤตจริงๆจะไปไหนมาไหนก็ฝากทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยและ safety ตัวเองด้วยนะครับทุกท่านฮะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ และทำได้และดีที่สุดนั่นก็คือการ safety ตัวเองนะครับอย่างผมเองนะฮะปกติก็จะใส่แมสตลอดเวลาล้างมือกันนี่เรียกว่านาทีนี้ เส้นลายมือหายหมดแล้วฮะฉีดแอลกอฮอล์เส้นลายมือไม่มีละ เส้นวาสนานี่ไม่ต้องถามถึงลบไปหมดแล้วฮะแอลกอฮอล์ลบไปหมดแล้วฮะนาทีนี้นะครับแต่อย่างน้อย ไม่มีวาสนาก็ไม่เป็นไรขอมีชีวิตรอดก็ยังดีนะครับนาทีนี้ safety ตัวเอง safety ตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและณเวลาไลฟ์ผมก็จะขออนุญาตเปิดแต่ว่าพนักงานรอบข้างทั้งหมดทุกคนแม้กระทั่งลูกค้าที่เดินเข้ามาที่ Perfect Koi Farm นะครับเราก็จะ safety ให้ทั้งหมดนะฮะที่นี่ทุกคนต้องใส่แมสนะครับทุกคนต้องใส่แมสผมเองหลังไลฟ์จบผมก็ใส่แมสทันทีนะครับเรียกได้ว่า safety กันสุดๆวันนี้เราตั้งใจจะไลฟ์กันตั้งแต่เที่ยง แต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่เข้าฟาร์มมาเรา มีฝ่ายบริการจัดคิวให้ลูกค้าเข้ามาที่นี่เป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวรับชมปลา นะครับแล้วก็ เพิ่งว่างหน้าฟาร์มหน้าโชว์รูมเพิ่งว่างผมก็เลยมีโอกาสมาไลฟ์ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านที่รอกันในออนไลน์ได้รับชมปลาสวยๆกันนะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกฮะ ปลาแฟนซีครับสวยๆกับน้ำใสๆอย่างนี้วันนี้บ่อนี้ก็มีการสเปรย์น้ำกันอยู่เนื่องจากเมื่อเช้าปลาไข่สวยงามไหมครับ ใครที่รักปลาคาร์ฟขอเสียงหน่อยครับนาทีนี้ทุกคนที่ดูไลฟ์ผมอยู่ผมอยากทราบว่าทุกคนชื่นชอบและโปรดปรานสายพันธุ์ปลาคาร์ฟสายพันธุ์ไหนมากที่สุดรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมจะได้ถ่ายทำให้ทุกท่าน ได้ถูกใจมากที่สุด ทุกท่านนะที่รับชมไลฟ์ผมอยู่ณเวลานี้ ชอบสายพันธุ์ปลาคาร์ฟสายพันธุ์ไหนมากที่สุด รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ความสุขดีๆสำหรับคนที่รักปลาแฟนซีคาร์ฟที่นี่ฮะ Perfect Koi Farm ฝากกด Subscribe ติดตามผมด้วยใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ หน้าฟาร์มของเรานี่ อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 นะครับ หลายคนไม่เคยรับชม หลายคนเพิ่งเข้ามาติดตาม ที่นี่นะฮะ คือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่น หรือจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจรที่เดียวในเมืองไทยก็ว่าได้ ถ้าเกิดคุณรักปลาทองคุณรักปลาคาร์ฟมาที่นี่ที่เดียวไม่ผิดหวังครบวงจรนะฮะทุกเรื่องราวสำหรับปลาทองและปลาคาร์ฟมาที่นี่ที่เดียวจบ บริการอย่าง VIP นะครับอ่ะ ทุกท่านที่รับชมปลาแฟนซีคาร์ฟนะวันนี้อยู่ที่บ้านรบกวนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเร็ว คุณชอบสายพันธุ์ปลาอะไรมากกว่ากันนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับไปรับชมปลาอาคารด้านบน จัดโปรโมชั่นให้เต็มๆอาคารนี้เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นลด 50% ลดถล่มทลาย นาทีนี้นายมิวสั่งลดเองนะครับ สั่งลดทั้งฟาร์มลด 50%ไม่สนใจต้นทุนนะครับ ขายได้เป็นขายนะฮะขายขาดทุนได้ก็ขายนะครับ เศรษฐกิจที่มันแย่นะครับ ไม่ต้องคุยกันยืดยาว ไม่ต้องคุยกันนู่นนั่น ขาย อย่างน้อยขายปลาออกนะครับ สิ่งที่ผมลดนั่นก็คือค่าอาหาร สิ่งที่ผมลดต่อไปค่าน้ำค่าไฟ สิ่งที่ผมได้คืออะไรรู้ไหมฮะผมขายขาดทุนแล้ว คนเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟมากเท่าไหร่ ยิ่งเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟมากเท่าไหร่ ผมเองยิ่งได้กำไร 1. ผมได้รู้จักลูกค้ามากขึ้น 2. เขาได้ปลาดีไปเลี้ยงในราคาถูกในช่วงเศรษฐกิจที่มันแย่ณเวลานี้ 3. เมื่อเขาได้เลี้ยงและทีนี้เขาจะหลงไหล และมันกลายเป็นว่าข้อเปรียบเทียบของปลาดีและปลาไม่ดี คุณพูดให้ตายยังไง ไม่รู้หรอกฮะ ถ้าเกิดคุณไม่เคยเลี้ยง แต่วันนี้ผมทำโปรโมชั่น super sale นะครับ พี่ต่ายขออาหารปลาบ่อนี้หน่อยครับ วันนี้ผมทำโปรโมชั่น super sale เรียกได้ว่าคุณมีเงิน 1,500 บาท คุณก็เลี้ยงปลา import จากประเทศญี่ปุ่นได้แล้ว หลายคนถามว่า 500 บาทมีอีกไหมคุณมิ้วไม่มีแล้วฮะ ขายหมดเกลี้ยง 500 บาทนี่เรียกได้ว่าผมซื้อต้นทุนมาตัวละ 3,000 เยน เอามาขายขาดทุน วันนี้ก็ขายขาดทุนเช่นกันแต่ขอขายในราคา 1,500 บาทนะครับสำหรับชุดนี้โชว่าจากอิซาโคยฟาร์ม ชุดนี้โชว่าจากอิซา Koi Farm นะครับ ใครที่อยากได้ ใครที่อยากได้นะครับ ก็มาคัดสรรกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ทุกท่านรับชม นี่นี่นี่ตัวละ 1,500 บาทนะครับ ตัวละ 1,500 บาท ใครที่อยากได้ไปเลี้ยง นี่เลย โชว่าจากอิซา Koi Farm ครับ โชว่าจากอิซา Koi Farm มาคัดมาสรรมาจับมาจองไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับ และไม่พอฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่มีอีกหนึ่งบ่อ บ่อนี้ราคาปกติอยู่ที่ 2,500 บาท วันนี้ ลดไปเลยฮะโคโกนะครับ ลดไปเลยเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทครับ เหลือเพียงตัวละ 1,500 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัด ชุดนี้นะครับ ราคาปกติตัวละ 2,500 บาท วันนี้ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทแค่นั้นเองนะครับ คุณได้ปลา import จากประเทศญี่ปุ่นไปเลี้ยงพร้อมไหมพร้อมหรือยัง นะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับ ได้รับชมกัน ปลาสวยๆ ปลา import จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหมอ่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้มาคัดมาสรรมาจับมาจองกันได้เลย สวยๆ ราคาปกติอยู่ที่ตัวละ 2,500 บาท วันนี้ฮะนายมิวสั่งลดนะครับซุปเปอร์โปรโมชั่นลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับ มีให้คัดเป็นร้อยตัว มาคัดมาสรรมาจับมาจองไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับ เพียงตัวละ 1,500 บาทครับ เพียงตัวละ 1,500 บาทครับ เพียงตัวละ 1,500 บาทสำหรับโคกุนะครับ เดี๋ยวจบไลฟ์นะครับ ผมจะทิ้งคลิปไว้หน้าเพจนะฮะให้ทุกท่านได้ เลือกชมกันนะครับ ได้เลือกชมกันเลยนะครับ สวยๆ body ดีๆ คุณภาพปลาดีๆนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณได้เลี้ยงปลานอกแล้วคุณลืมแน่นอนนะครับ ปลานอกนี่คือคาดหวังอนาคต คาดหวังอนาคตนะครับ big body ยามเติบโตนะครับ และ pattern คุณภาพสีแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับ ชุดนี้ 2,500 บาท ลดเหลือ 1,500 บาทนะจ๊ะ สวยจริงๆ โอ้โห อ่ะ โชว่ากันบ้าง โชว่ากันบ้างนะครับ สายพันธุ์นี้ยอดนิยมตลอดกาล พระเอกตลอดกาลนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับสายพันธุ์นี้พระเอกตลอดกาลวันนี้ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทครับ ชุดนี้นะลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาท ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาท นี่นะ สวยๆสวยๆ body ดีๆ คุณภาพสีคมๆนะครับ ใครอยากได้ก็แวะมาคัดสรรหน้าฟาร์มก็ได้ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรือใครที่อยากอยู่บ้านไม่อยากเดินทางออกไปไหน ก็ inbox เข้ามาหรือ ไลน์ดีกว่า ID Line Fish and Car Shop นะฮะ หรือ add ไลน์มาได้เลย 0863592723 ในมิวมีบริการคัดสรรนะครับ ถ่ายคลิปแล้วก็เลือกจากหน้าคลิปนะครับ จัดส่งให้ได้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ และไม่พอบ่อนี้มีอีก บ่อนี้ลดเหลือตัวละ 3,500 บาทนะครับ ราคาปกติที่ออกมา 7,500 บาท ลด 50% บ่อนี้นะฮะ 3,500 บาท เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมนะครับปลาสวยๆ บ่อนี้นะฮะก็ super sale นะครับ จากตัวละหมื่นกว่าบาทลดเหลือ 7,500 บาทนะครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 7,500 บาทแค่นั้นเองนะครับ และไม่พอ มีอีก ถ่ายให้ดูกันอีกนะครับโชว่า นะครับ ราคาปกติ 30,000 บาท ลด 50% กันไปเลย ตัวละ 30,000 บาท ลด 50% กันไปเลย นาทีนี้โชว่าจากอีซ่า Koi Farm พร้อมจะรับชมกันหรือยังฮะ นายมิวจัดให้ นี่ โอ้โห สวย สวยมาก โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ พอชม1,500มาแล้วมาชม15,000นะครับ ชัดเจนจริงเชียวนะครับ มี cer การันตีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มี cer การันตีจากอีซ่า Koi Farm นะครับ breeder คืออีซ่า Koi Farm ตัวนี้สวยมาก เนี่ย โอ้โห ดำแบบ เนี่ย guideline ให้เลยนะฮะ guideline ให้เลยนะครับสำหรับคนที่รักปลาแฟนซีครับ วันนี้ฮะ ที่นี่ที่เดียวจบครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 นะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามา 0863592723 ที่นี่ครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณรักปลาทอง คุณหลงใหลปลาคาร์ฟคุณแวะมาที่เดียวจบนะครับ โอ้โห ปลาสวยมาก ชุดนี้ฮะ ราคาปกติตัวละ 30,000 บาท วันนี้ลด 50% เหลือเพียงตัวละ 15,000 บาทครับ ครบจบที่เดียวนะครับ การันตีคุณภาพและดูแลกันตลอดชีวิตนะครับ คุณภาพปลาสวยๆ อย่างนี้นะครับ โอ้โห สุดติ่งฮะ สุดติ่งคุณภาพปลาดีๆ นะครับ สวยงามนะครับกับที่นี่ครบวงจรในเรื่องปลาทองและปลาคาร์ฟที่ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 ไม่ใช่แค่เพียงจำหน่ายปลาทองและปลาคาร์ฟอย่างเดียว ที่นี่ยังรับสร้างบ่อปลา ฝากทุกท่านเข้าไปคลิกติดตามหน้าเพจรับสร้างบ่อปลาฮวงจุ้ยนะครับ เรียกได้ว่ารายละเอียดการันตีคุณภาพน้ำใส อย่างนี้ไม่ใสไม่เอาตังค์นะครับ รับแก้ไขบ่อปลา รับดูแลระบบน้ำรับสร้างตู้ปลา รับออกแบบตู้ปลา จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา เรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบวงจรดูแลกันตั้งแต่เริ่มต้นยันตลอดชีวิต นะครับ ความสุขดีๆกับสถานการณ์เวลานี้ที่เมืองไทยมันเครียดมหาศาล ปลาทองไม่เคยทำร้ายใครปลาคาร์ฟไม่เคยฆ่าใคร วันนี้ปลาทองกับปลาคาร์ฟมีแต่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขดีๆให้ทุกท่านนะครับ อยู่บ้านนะครับ ก็สามารถรับชม มีความสุขกับการเลี้ยงปลาทองปลาคาร์ฟได้เพียงแค่กดไลค์กดติดตาม Perfect Koi Farm ไม่ว่าทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ฝากทุกท่านนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติม 0863592723 โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดคุณรักปลาทองและปลาคาร์ฟแต่ถ้าเกิดใครจะ add ไลน์เข้ามายืมตังค์ไม่มีนะฮะ ตอนนี้ไม่มีนะฮะ เกลี้ยงกระเป๋านะฮะ ไฟแนนซ์ทวงหลายรอบแล้วนะฮะ วันนาทีนี้นะฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนความสุขดีๆสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟฝาก Perfect Koi Farm ไว้ในใจทุกท่านด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย